สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของผมและคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม โรบอก Map Blox fruit เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาหาท่อแป๊บของซาโบ เหมือนในการ์ตูนวันพีชเลย อย่างแรกคุณผู้ชมต้องมาที่เกาะ Ice Island ก่อนนะครับ หรือว่าเกาะน้ำแข็งนี่แหละ ใครที่มายังไม่ถูกก็ดูใน map ก่อนนะ สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญผมก็ดู map เหมือนกันนะครับ กว่าจะมาได้ โอเค หลังจากนั้นให้ปีนขึ้นมาบนเกาะน้ำแข็ง เราจะเจอหมู่บ้านนะครับ แล้วนี่เลย ไอหมอนี่นะ Sword Dealer นะครับ คนนี้เป็นคนที่ จะขายท่อแป๊บให้เรา สามารถซื้อได้เลย ราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งแสนเบลี เห็นไหมมันจะเขียนว่าท่อแป๊บโง่ๆอันนี้เนี่ยนะ อยากได้จริงอะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่แพงนะคุณผู้ชม หนึ่งแสนเบลี ถ้าเกิดฟาร์มไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวได้แน่นอนนะครับ ซื้อเลย นี่ ท่อแป๊บ ระดับ rare เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของท่อแป๊บกันนะครับ ว่าเวลาเรากดใช้เนี่ย มันจะเป็นไงบ้าง นี่ตีธรรมดาก็ประมาณนี้คุณผู้ชม ถือว่าเอฟเฟกต์สวยเลยนะครับ เหมาะมากสำหรับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวผมรับ quest แป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวสู้กับเยเตะให้ดู โอเค สำหรับ skill นะครับ ก็จะมีอยู่สอง skill skill สองเนี่ยจะเป็นการยิง ลูกไฟแบบนี้เลย ส่วน skill หนึ่งเนี่ย มันจะประมาณว่ากรงเล็บมังกรนะคุณผู้ชม ทุกอย่างจะเป็นเอฟเฟกต์ของผลไฟนะครับ เพราะว่าซาโบ ภายหลังมันกินผลไฟของเอสเข้าไปนะครับ มันก็เลยสามารถใช้หมัดอัคคีได้ คุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องกินผลไฟของเอสนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถใช้หมัดอัคคีได้เลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ skill ของท่อแป๊บ ก็ไม่ถือว่าไม่ เขาเรียกว่าไม่อ่อนแล้วกัน ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ skill ของท่อแป๊บนะครับ ส่วนการตีปกติของมันน่ะจะช้านิดนึง แต่ skill ผมว่าใช้ได้เลยอ่ะ มันเหมาะสำหรับ พี วี พี นะ เพราะว่า skill มันเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ยิงระยะไกลนะครับ แต่ไม่ไกลมาก เป็นระยะกลาง ถือว่าดีเลยคุณผู้ชม เจอใครไม่รู้พอดีเลย เดี๋ยวผมอัดให้ดูนะครับ กำลังคุยกับ เอ็น พี ซี นี่ไง เปิดกรงเล็บมังกรก่อนเลย แล้วยิงลูกเพลิงใส่ ทุบให้ตาย เอาเฮ้ย มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว ต้องเอาให้ตายคุณผู้ชม เรามันสายหมารอบกัดนะครับ กูไล่ตี นี่ไง ไล่ตียันท่าเรือเลย อ้าว เรียบร้อย โดนผมเผานะครับ บอกเลเวลมันไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ ผมเลยไม่ได้ค่าหัว ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม อันนี้แค่ลองใช้ skill ให้ดู ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ พี วี พี ผมว่าเหมาะมากนะ เหมาะกว่า อาวุธอื่นๆ เยอะเลยสำหรับท่อแป๊บ มันมี skill ระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่กำลังหาท่อแป๊บนี้อยู่ ไม่ได้ยากนะ มี หนึ่งแสนเบลีก็สามารถซื้อได้เลย ไม่จำกัดเลเวลนะครับ เลเวลหนึ่งถ้าคุณผู้ชมมีตังค์คุณผู้ชมก็ซื้อได้นะ เออ ดีนะ เอาไว้ฟาร์มมาแล้วแบบเนี้ย ถือว่า work เลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆ มันก็จะเป็นวิดีโอที่เหมาะสำหรับพวกมือใหม่นะครับ อืม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ส่วนรู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผมนะครับ อันนี้ผมแค่ทำให้คนที่ยังไม่รู้เฉยๆ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ